สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีบันทึกช่องนะครับของ Spender tm สี่สามหนึ่ง dtv เป็นตัวนี้นะครับกับ Spender สี่สามหนึ่ง dtv Plus นะครับ ก็บันทึกเหมือนกันนะครับ dtv กับ dtv Plus ก็บันทึกเหมือนกันนะครับอ่ะไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เปิดเครื่องขึ้นมาครับอ่ะเปิดเครื่องขึ้นมาตัวนี้ครับสวิตช์เป็น on นะครับปุ๊บ เป็น on ปุ๊บอ่านะครับเปิดเครื่องขึ้นมา ถ้ามาเจอในแบบนี้นะครับศูนย์ศูนย์หนึ่งนี่ก็คือมันอยู่ในโหมด Memory นะครับเราจะบันทึกช่องไม่ได้นะครับเราจะกดตัวเลขไม่ได้ ต้องออกจากช่อง Memory ก่อนนะครับก็คือ อ่าไปโหมด วี เอฟ โอ นะครับวิธีออกจากช่อง Memory ให้ทำแบบนี้นะครับให้กด V ทับ M ไปหนึ่งทีนะครับให้ศูนย์ศูนย์หนึ่งมันหายนะครับอ่ะทำพร้อมกันนะครับกดไปหนึ่งทีครับปุ๊บ อ่าเห็นไหมครับมันก็จะเป็นโหมด วี เอฟ โอ ทีนี้เราก็บันทึกช่องได้เลยนะครับผมจะสมมุติเป็น อ่า หนึ่งสี่สี่ อ่าหนึ่งสี่สี่ หนึ่งห้าศูนย์นะครับอ่าหนึ่งสี่สี่หนึ่งห้าศูนย์ก็กดตัวนี้ครับหนึ่งสี่สี่หนึ่งห้าศูนย์เนี่ยครับกดเลื่อนขึ้นครับ อ่าครับมันก็ขยับไปเรื่อยๆครับหนึ่งสี่สี่หนึ่งห้าศูนย์ก็กดย้ำๆไปนะครับ หนึ่งสี่สี่หนึ่งห้าศูนย์อ่า หนึ่งสี่สี่หนึ่งห้าศูนย์ หนึ่งห้าศูนย์นะครับหนึ่งสี่สี่หนึ่งห้าศูนย์อ่าหนึ่งสี่สี่หนึ่งห้าศูนย์ เสร็จแล้วนะครับได้ความถี่ที่ต้องการแล้วนะครับให้กดฟังก์ชันหนึ่งทีครับปุ๊บ มันจะให้บันทึกช่องเห็นไหมครับช่องที่หนึ่งอันนี้เราบันทึกไปแล้วนะครับอ่าเราก็กดลูก ปุ่มอัพเพื่อจะเลือกนะครับเห็นไหมครับเราจะบันทึกทับช่องหนึ่งก็ได้นะครับอ่าเราจะมันเลือกช่องที่ต้องการนะครับอ่านี่ครับ อ่าอัพก็เดินหน้าดาวก็ถอยหลังนะครับอ่าถอยหลังอ่าเนี่ยครับ ทั้งหมดมันบันทึกได้ห้าร้อยสิบสองอ่า memory นะครับก็คือห้าร้อยสิบสองช่องนั่นเองครับเหลือเฟือนะครับทีนี้อ่ะผมจะบันทึกต่อเลยนะครับเป็นช่องที่สองนะครับช่องนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้กด V ทับ M หนึ่งทีครับเพื่อทำการบันทึกนะครับ ปุ๊บอ่าก็คือเรียบร้อยเห็นไหมครับ อ่าช่องที่สองถอยหลังมาก็คือช่องที่หนึ่งเห็นไหมครับอ่า เห็นไหมครับต่อไปก็จะเป็นการ บันทึกช่องที่สามนะครับ บันทึกช่องต่อไปก็ต้องเอาศูนย์ ศูนย์ สองออกนะครับกด V ทับ M ครับปุ๊บอ่าเห็นไหมครับ ทีนี้ผมจะกดหนึ่งสี่ห้า อ่าหนึ่ง สี่ ห้า อ่าสองร้อยนะครับหนึ่ง สี่ ห้า สองร้อยนะครับก็ทำเหมือนเดิมครับเนี่ยกด up เนี่ยครับ ไปเรื่อยๆครับนี่ครับ เห็นไหมครับมันก็จะไป อันนี้มันหนึ่งสี่สี่เห็นไหมครับกว่าจะไปมันจะนานนะครับเนี่ยกว่าจะไปถึงมันหนึ่งสี่ห้ามันก็จะนาน วิธีลัดให้กดเมกะเฮิรตซ์หนึ่งทีครับปุ๊บอ่ามันก็ตัวเลขมันก็จะกระพริบเห็นไหมครับ เราก็กดลูกศรขึ้นเนี่ยครับปุ๊บอ่ากด up เนี่ยครับปุ๊บอ่าเห็นไหมครับมันก็จะเป็นห้านะครับ เสร็จแล้วให้กด อ่าเซตหนึ่งทีครับปุ๊บอ่าหนึ่ง สี่ ห้า สองร้อยนะครับอ่ะ ตัวเศษตัวหลังมาให้กด up เอานะครับ อ่าหนึ่ง สี่ ห้า สองร้อยเห็นไหมครับได้ความถี่แล้วก็ทำเหมือนเดิมครับกดเซตหนึ่งทีครับปุ๊บ อ่ามันก็จะขึ้นช่องให้เลือกใส่นะครับแล้วก็เดินหน้านะครับ up นะครับเป็นช่องที่สาม เสร็จแล้วให้กด วี ทับ เอ็ม ยืนยันครับปุ๊บอ่าก็เรียบร้อยครับอ่าช่องที่สาม ถอยหลังมาช่องที่หนึ่งอ่าช่องที่สองแล้วก็ช่องที่หนึ่งนะมันทั้งหมดมันจะมีอยู่สามช่องนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับวิธีบันทึกช่อง Spender tm สี่สามหนึ่ง dtv ก็ไม่ยากนะครับ สี่สามหนึ่ง dtv Plus ก็ทำเหมือนกันนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ